สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านครับ มื้อนี้วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ครับ อนันต์ออนทัวร์ พาพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องมาเบิ่งงัวใหญ่งัวงามเพิ่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้เดินทางมาบ้านโคกใหญ่ ครับตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับอยู่หน้าคอกเพิ่นนะครับนี่ มื้อนี้มาทายงัวพ่อหนานนะครับเนาะ เพิ่นว่าอยากขายงัว เพิ่นมีงัวงามๆ อยู่สองแม่กับอีกโคมหนึ่งโคมหนึ่งอยู่หน้าเพิ่นว่า เบิ่งอยู่ในบ้านนี่ครับอยู่คอกอยู่หน้าบ้านเพิ่นเลยครับนี่ คอกอยู่กับบ้านเพิ่นนี่ครับนี่ ต้องเป็นนี่ก็เป็นไฮ่นานะครับเนาะครับนี่ เป็นไฮ่นาอยู่ในบ้านนะครับเนาะครับพี่น้อง ท่านใดเห็นอยากได้ก็จะค่อยโทรมา เบิ่งมาถามเนาะบัดนี้อันนั้นออนทัวร์ก็สิพา เบิ่งไล่ไปแต่ละโตแต่ละโตนะครับ ราคามันสิส่ำใดนะครับเนาะสิงามปานใดนะครับนี่ตามที่เห็นอยู่นี่ว่ามันคักอยู่นะครับนี่ เหลี่ยมยาบๆเลยครับ สีนี่งามกกหางไง สองแม่ครับ แม่หนึ่งอีกเป็นแม่คอกเพิ่นอยู่หันเพิ่นบ่ขายง้อหูนะครับนั่น เพิ่นขายบราห์มันใหญ่สองตัวครับตัวหนึ่งหัวหลุนครับ พี่น้องมักตัวใดก็จังค่อยโทรมา สอบถามต่อรองเอาเนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิเปิดราคาส่ำใดครับโอ้งามอีหลีครับใหญ่ ตัวเพิ่นนี่มันเพียงข้อเพิ่นเพิ่นต้นนะเกือบ เพียงปากเพิ่นนี่มันสิ ตัวเพิ่นเองก็สูง170กว่า งัวแม่นี่เขา160พุ่นตัวนี่สองแม่นี่ เอาครับคอยเบิ่งไปนำกันเนาะครับ ถ้าพี่น้องอยากเห็นตัวจริง อยากก็เบิ่งเอาอยู่หน้าคอกก็ได้นะครับอยู่บ้านโคกใหญ่ ตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องอยากมาบายมาบีบมาลูบมาค้ำเอาอยู่หน้าคอกนี่ก็ได้เนาะครับเนาะเส้นทางก็จากบรบือไปว่าปีนี่นะครับเนาะ ครับบัดนี้ก็สิพาไล่เบิ่งแต่ละโตแต่ละโตครับเบิ่งสองแม่นี่แล้วก็ไปเบิ่งโคแม่ลูกอีกอยู่หน้านะครับเนาะ โอ้เปิดทั้งสามเลยบ่ครับ โอ้หูก็สิเปิดบ่นี่ <laughs> หลังจากบ่เปิดมาโดนแล้วครับแม่นี่ ผมมาเบิ่งว่าเพิ่นอยู่นี่2-3เที่ยวเนาะครับ สำหรับเจ้านี่นี่รับประกันความใหญ่ความงามเลยครับเป็นงัวแม่ครับ อันพี่น้องสีมองหางัวไปเลี้ยงนี่ครับนี่งัวไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ขายนะครับ มาหาเจ้านี่ครับบ่ผิดหวังครับ โอ้โหตัวนี้แม่โอ้ น้องสร้างตัวนี้ ใหญ่ก็สร้างน้อยแล้วครับเนี่ย แม่นี่หัวหลุน มีมเอาเบิ่งยางงามๆเลยครับเอามาโน่นนี่เบิ่งจากน้อยนี่เอามาแหงเบิ่งครับนี่ <coughs>
ติดมา
นี่งูหูเพิ่นครับ มือนี้มี สำหรับพี่น้องมักสายหูนะครับเพิ่นเปิดให้เลยครับเพิ่นนี่เพิ่นเปิดราคาเลยครับอยู่นี่สามแม่อยู่หน้าอีก แม่ลูกเนาะครับเป็นบ่
ครับผมนะเนี่ย
นี่ครับนี่เจ้าของเพิ่นเนาะพ่อหนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เขาเปิดอยู่นี่สามอยู่หน้าโคมหนึงเนาะ
แม่สาวสามครับ
แม่สาวสามเอาครับบัดนี้เบิ่งไล่ไปเท่าตัวไล่แม่นี่ก่อนนะครับแม่นี่บามันหัวลุน ท่านทับไปบ่เนาะครับนี่
ไม่นี่ครับ ซีไว้ครับ
โอ้แม่นี่ทับซีไว้ไปพี่น้องมองหาแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ไข่ครับ นี่ครับเพิ่นมีใบมีเบอร์มีหลอดเนาะแม่นี่เนาะ
เขา2 เดือน
นี่ครับมีใบมีเบอร์มีหลอดเนาะครับ ผสมวันที่8 กันยา63 8 กันยา กันยากับตุลานี่เนาะ
ครับ
หนึ่งรอบแล้วมันบ่ ก็ถือว่า หนึ่งรอบแล้วเนาะนี่ครับ CY 096ในท้องนะครับเนาะ อันนี้ท้องแรกบ่ครับเนี่ย
ท้องแรกครับเมื่อแม่สาว
ท้องแรกเด้อครับนี่ท้องแรกท้องสาวครับพี่น้อง หัวแต่งคือธรรมชาติเนาะครับนี่
แต่งครับแต่ง
โอ้หัวแต่งนะครับพี่น้องบอกพี่น้องไว้ก่อนเนาะอันนี้เพิ่นแต่งไว้แต่น้อยๆเนาะ เรื่องเบื้องหน้าโหนกนุ่นดีครับลำโตยาวหนา กว้างเลิกลึง เบื้องลึงเพิ่นเด้อครับเนี่ยโอ้ลึงใหญ่ลึง ยาวงามดีครับนี่เบื้องดากแม่มหาง เบื้องทั้งดากทั้งหางครับ เล็บ เบื้องเล็บเล็บกีบเท้าเล็บดีทั้งสี่กีบนะครับเนาะ นี่ครับกีบเล็บกีบตีนเพิ่นดีหมดนะครับท้องเบื้องนม
สวย
เอานมงามครับนมสวยๆสีเต้างามๆเลยครับ นมจับสวยครับนี่ครับ นมจับสวย กกหางใหญ่ สูงนี่160เท่าไหร่เนาะครับนี่
มาถึงกับ155ตัวนี้
55บ่
แม่นครับเนี่ยงัว155ต้องโหลดงัว 156เสียบเบิ่ง
ปาทู
วัดแล้วครับมื้อเช้าก็วัดนี่
มือเศร้าว่าร้อนบ่
วัดแล้วครับเนี่ย
คราวนั้นแสดงว่าผมกะงัวนี่
155 156นี่วัดแล้ว
ผมกะประมาณนี้ผมกะ60เนี่ยแสดงผมกะผิดเนี่ย155บ่
แม่นครับเนี่ย
โอ้แสดงผมกะผิดหลายตัวตัวนี้
เอาตรงๆบ่ได้ตัวกันเลย
อันนี้ เพิ่นวัดเราด้วยครับนี่พี่น้องนี่เจ้าของเพิ่นวัดให้เลย155ครับเพียงตาผม แสดงว่าเพียงตาผมนี่155แม่นอยู่หรอไล่ผม140เนาะขึ้นมาตาผมอีก455ถืออยู่ดอก แม่นี่ออกสี ทองได้ถึกแสงแดดออกสีทองเหลี่ยมหยาบๆเลยครับนี่ มองดีเพิ่นคือมองคุณ บายได้จับง่ายครับ ซื้อไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ไข่เอานอเอาแนวครับนี่ได้ครับ ปันลูกแจกหลานต่อไปนะครับเนาะ ทับพองามๆดีๆใส่เข้าไปนี่อันนี้เพิ่นทับให้บักย่างโก้ด้วยครับนี่ทับซีไว้ไปนะครับเนาะ ตกทองออกมากอะ เป็นเงินล้วนๆแหละครับป้ายางงามครับยางงาม เบิ้งพูดอะ
เบิ่งลูก
คุณดี ซื้อไปนี่ลูกเต้าห่อก็จับจุงได้ครับนี่ หน้าสวยลำโตหนาครับ อันนี้แม่นี่ปล่อยอยู่ราคาเท่าไหร่นะครับเปิดไป
16ครับแม่เนี่ย160,000
แม่นี่เปิดไปอยู่160,000นะครับพี่น้อง พอเฝ้าทักพอเฝ้าจองเด้อครับนี่160,000นี่ครับนี่ ใหญ่งามอีหลีครับเนาะนี่ครับ ลูกตกปอกลอกมากก็ได้แล้วตัวนี้ เขาก็ให้ตัว 3-4 หมื่นแต่ตกจากท้องมานี่ ไม่คันได้ลูกแม่นี่ บาง7-8 เดือนก็ได้แสนแล้วนี่เนาะ แม่ระดับนี้นะ แม่นี่ลูกซีไว้นี่คักครับนี่ เอาครับพี่น้อง แม่นี่เพิ่นห้องไว้เปิดไว้อยู่160,000พี่น้องสนใจอยากได้ทักเลยครับเบอร์นี้เนาะครับเนาะ เบอร์นี้ผมจะขึ้นไว้นี่เนาะ ง่ายดีเพราะว่าผมเราค่อยกับฟังมาท่านเนาะ ผมสิขึ้นไว้ในจอนี่นะครับเบอร์ เพื่อผู้ลางคนกับฟังมาท่านจดมาท่านเนาะครับเนาะนี่อาจสิพลาดไปอาจสิพลาดง่วงงามนะครับเนาะ อันนี้เบิ่งจาก สายตาจริง หรือเบิ่งจากใน YouTube ในกล้องนี่ก็สิพ่อหูอยู่ดอกงามบ่งามนี่ นะครับนี่งัวบายจับได้นะครับ สีถือแสงแดดเหลี่ยมยาบๆเลยครับนี่ แดงเหลี่ยมยบๆปานสีกวงทองแล้วนี่ครับ ยืนสวย ยืนงามแข้งขาใหญ่ ครับแม่นี่160,000ครับสูง155ด้วยครับเด้อ วัดให้เรียบร้อยความเพิ่นวัดให้เรียบร้อยเลยครับ พี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงกันมาได้เนาะครับตามบ้านที่ผมแจ้งไปข้างต้นนี้เนาะครับเนาะ เอาครับเบิ่งแม่ที่สองครับบัดนี้ โอ้แม่นี่คักนะครับเปิดแม่แรกให้เบิ่งจะๆกันงามๆกันเลยครับนี่ เอามาเบิ่งแม่ที่สองครับบัดนี้ แม่ที่สอง โอ้แม่นี่ก็คักคือกันแหละพี่น้องบัดนี้ เบิ่งโค่นหางครับ พูนอ่ะ โค่นหางปันหางแง่ครับโค่นหางสวยลงมา โอ้ยืน ในคนจับคนบายให้คนเสร็จอย่างงามอย่างโก้เลย แม่นี่ท้องว่างเฮ้ยโอ้นี่ทับตัวนี้บ่
ครับ
แม่นี่ KF31 ครับ สองแม่นี่แม่นั่น CY ด้วยครับเด้อ แม่นี่ KF31 เบิ่งความสูงเพิ่นจักหน่อยก่อน
ตัวนี้153ครับเนี่ย
ต่ำกว่าแมวหันติ
ตามก็ไม่หันน้อย
เปิดเบิ่งคือเบิ่งเป็นสูงๆกว่า
อยู่ที่สูง
คือมันยืนงามเอง
ยืนงามครับแม่นี่ ตามก็แม่หันน้อยหนึ่งครับ
เบิ่ง แม่นบ่
153ครับแม่
มันก็เบิ่งบ่ออกเนาะแค่2 เส้นนึงเนาะ
ครับ
ต่ำกว่ากัน2 เส้น <laughs> อันนี้ท้องแรกบ่ครับเนี่ย
ท้องแรกครับท้องแรกนี่ต้องว่าสาวครับ
อ๋อครับพี่น้องมานี่พ่องัวสดงัวสีงัวสาวครับท้องแรกเนาะครับเบิ่งเอาเนาะครับว่างามบ่งามส่ำใดก็ได้ แข้งขาหยีบเท่า หยีบเท่าดีมาทั้งสี่กีบเนาะครับเนาะนี่หยีบเท่าหยีบเล็บ
เชื่องครับนมดีครับ
เบิ่งนมเพิ่นบาดเนี่ย แม่นี่นมก็จับงามเพื่อกันครับนี่
สี่
นมก็จับงามเพื่อกัน เรื่องก็ถือว่าโอเคใส่ได้ หนังหนามองดีมันคุ้นคักมาเนี่ยปุ่นนะครับ
พูดครับ
หนาโหนกนู่นนะครับหนาพุ่น
กอดคอของแก้มมาเลยแม่เนี่ย
<laughs> ปุ่นนะครับเรียนได้เลยครับเนี่ย
เที่ยงครับ
ซื้อไปเป็นนอเป็นแนวครับเนี่ยพี่น้องซื้อไป
มักครับ เขาสั่นหัวเป็นอย่างนี้
ลูกเต้าเฮาบายเล่นได้เด้อลูกเต้าจูงกินหญ้าได้เนาะ
ครับ
โอ้แม่นี่เพิ่นทับ KF ไปเด้อครับเด้อ KF เบิ่งมือเพิ่นทับมือใดนอนี่เนาะ ทับมือวันที่1 ตุลาคมนี่ติ
ครับผมเอายกนะลูก
มื้อนี้วันที่ นี่ผ่านรอบนึง
ผ่านรอบหนึ่งครับ
เอาครับเพิ่นทับนี่ครับ1 ตุลาคม63มือทับเนาะมือคลอดก็18 กรกฎาคม64นะครับมีใบมีเบอร์มีหลอดครับ มี เบอร์หมอทับพร้อมเรียบร้อยพี่น้องสามารถโทรเช็คสอบถามได้นะครับทั้งสองแม่เลยเนาะครับเนาะ ว่าเบอร์นี้เจ้าได้ทับงัวแม่นี่ไปบ่ว่าท่านสามารถโทรได้ครับหรือพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงมาจับมาบายมาหลุมมาค้ำมาบีบเบิ่งเอาครับ ความงามมันซ้ำใดนะครับ ลองจูงยางไปเดี๋ยวจักหน่อยเบิ่งนะครับแม่นี่เบิ่งทาพยางจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งทาพยางลำโตยาวครับ หน้าทั้งสองแม่งัวเชื่องคักเนี่ยงัวคุ้นคักบรรเทาเอิ้นเนาะ งัวคุ้นนะครับ คันแม่นหัดขี่มันก็สิได้อยู่เด้เนาะ
ไม่รู้ว่า
<laughs>
น้อยที่เราจะได้อยู่ครับนะครับ
ถ้ามันขี่พุ่นน่ะบ่อยากย่างเลยพุ่นน่ะ เชื่องคัก ย่างโชว์เบิ่งอีหลาย่างโชว์เบิ่ง ย่างโชว์จักหน่อยนะ โอ้ยสิอยากกินแต่หญ้าตัวนี้
อย่างนี้
เอาครับ แม่นี่ราคาครับ
แม่นี่
ครับ
แม่นี่ผมเปิด120,000ครับ
แม่นี่ครับ ราคาสินสอดเพิ่นห้องไว้120,000นะครับลูกสาวเพิ่น
ครับ
ท้องทั้งสองตัวเลยครับเนี่ยแม่นี่120,000แม่นั่น160,000แม่นั่นหัวลุนแต่ง
แม่นี่ก็เลี้ยงง่ายครับ
แม่นี่บ่แต่งหัวธรรมชาติเลยเนาะ หัวเขาธรรมชาติครับแม่นั่นแต่งไว้เนาะเอาครับพี่น้องมักส่งไหนบ่เนี่ยประเภทเลี้ยงไงเลี้ยงหนานี่ บ่เกินกัน
กินง่าย หญ้าบ่ต้องกินหัวอาหารเลยอีนี่นั่นก็เลี้ยงง่ายครับแต่ว่าสิ ล่าแน่น้อยหนึ่ง
เลี้ยงง่ายทั้งสองตัว
มันกินหญ้าหลาย
โอ้
<laughs>
แม่นแล้วมันตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับมันกินสมตัว
ไม่ก็กินสมตัวมัน
เลี้ยงง่าย
แต่งัว
เอาไปล่ามก็กินคักเกี่ยวให้ก็กินคัก
สองตัวนี่ยืนงามทั้งสองตัวเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับ งัวสองตัวนี่ยืนงามทั้งสองตัวเลยครับนี่
ก็แม่นี่ว่าถ้ากินหลาย
บ่มีหม่องตีเด้อครับแบบว่าเลี้ยงขาแข้ง ว่าจะเป็นหนาเป็นขาเป็นลำโตเป็นหางเป็นจีเป็นเล็บเป็นลึงนี่สิบ่มีหม่องตีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักตัวใดยังค่อยมาจับมาบีบเอาแม่นี่ห้องอยู่
120,000ครับ
120,000นะครับ120,000ครับพร้อมลูกนี่ท้องลูกของ FK31 ครับแม่นี่ นี่ครับเริ่มตีงเคียงครับนี่โอ้หน้า งามอีหลีครับงัวสองแม่นี่ แม่น่าจะงามแม่นี่ก็โหนกแม่นี่แฮงงามคักโหนกคักเนาะ
ครับ
แม่นี่นู่นคักอีหลีครับแม่นี่ บ่เรื่องนานี่เพิ่นมาเลยเหรอครับตัวนี้
เอา
บ่เรื่องนานี่
มึงนะลูก
พูดอะ
เชือกคอ
บ่เรื่องหนามาเลยครับพุ่นอะ งามอีหลีหนาเพิ่นนี่เนาะ แต่ว่าต่ำกว่าแมวหันจักหน่อย
ตั้มก็ไม่หันสองเส้นครับ
แม่นี่พี่น้องอยากได้ลูกในท้องตัวไหนเลือกเอาเนาะ แม่นี่ KF31 ตัวนั้น CY นะครับตัวนั้น CY 130,000กับ160,000โอ้120,000กับ160,000มักตัวไหนทักได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมอยากให้มาบายเอาอยู่บ้านเพิ่นละมาบีบมาบายมันเอาอยู่บ้านเพิ่นมันค่อย ถือใจเนาะ
ครับเบิ่งเอา
มาลูบมาบายมันก็โลด คันเท่าสิ พรรณนาไปมันก็ บ่สิว่าอวยกันทักโพดเนาะ <laughs> ว่าอวยกันทักโพดนี่ครับ บ่ได้อวยเด้อครับนี่ตามสภาพตามเห็นนี่นะครับเนาะ ครับเบิ่ง สองแม่นี่ รับรองว่าผู้ใดก็ <laughs> ขึ้นมักคือกันอยู่ดอกเนาะแต่ผู้ไทยก็ขึ้นมักเด้อครับนี่สองแม่นี่หางนี่โอ้ใหญ่คักเนาะ ครับแม่ที่สามเนาะ แม่ที่สามนี่สิเป็น งัวหูเพิ่นงัวนี่ ตัวนี้เพิ่นบ่ปล่อยจักเที่ยเด้ทีนี้มายามใดก็ว่าแต่เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ถามกันมาหลายเปิดตรงนั้นนะ
วันนี้เพิ่นอยากปล่อยอยากเปิดเนาะ ไอ้ในท้องมันพอ
ใบแล้วนะ
นี่บ่
จ้ายอดบารมี
นี่ครับในท้องตัวนี้ยอดบารมีเด้อพี่น้อง
ผ่านสามรอบเลย
เสียกแม่น
25 สิงหา63มือทับเนาะ มือทับหมอผสมซื้อ วันมือคลอดเด้อพี่น้องมือคลอด10 มิถุนา64ครับมีเบอร์มีใบมีหลอดมีเบอร์โทรหมอเนาะครับเนาะนี่ครับ แม่นี่ประจำคอกเพิ่นมา
ลูกแดงกาฬสินธุ์ครับคุณ
แม่นี่ลูกแดงกาฬสินธุ์ สำหรับผู้มักง้อหูสีแดงๆสีนะครับเนาะ แม่นี่ความสูงเพิ่นเท่าไหร่เนาะครับ
แม่นี่153กัน
153ซ้ำกันกับ แม่นี่ตัวนี้
แม่นครับ
สูสีกันเอาง้อสามตัวนี้บ่เกินกันครับเรื่องความสูง แต่ว่าพันธุ์มันคนละพันธุ์เนาะ
พันหูกับพันบามัน
อันนี้ ง้อหูครับพี่น้องสายหูนะครับ มัก
เอาลูกยืนหันก่อน
ไปสองทางเลยสองทางครับติดเครื่องเรียบร้อยแม่นี่เนาะ พูนะครับ พูนะ เอาแม่นี่มา คุณสุดโตตัวขันง้ออยู่นี่เนาะ นี่ครับนี่แม่นี่อันคือคุณแม่นี่อันแม่เบิ่งหันเนาะ เฮ้ยบางจะหางแม่นี่หรอว่าหางงามครับเลย เพิ่นมาโชว์เฮี้ยงกันเลยครับโชว์ความงาม เอาครับแม่นี่ทอง บารมีนะครับทองยอดบารมี ครับมันทำไปบางสิงหา นี่ครับนี่ครับมีใบมีเบอร์มีหลอดเด้อครับเด้อ ยอดบารมีเด้อในท้องครับเนี่ย
ต้องค้ำขันก็ลูกเดี๋ยวพอเก็บธุระแป๊บเดียวถ่ายอย่างนี้
แม่นี่ราคาเท่าไหร่เนาะครับบัตรเนี่ย
12ด้วยกันครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไปอยู่120,000ราคาเดียวกันกับแม่นี่เนาะ
ครับผม
เอาครับสองแม่นี่ราคาซ้ำกันครับ
กวนกันลูกอย่ากวนกันเออ
สองแม่ราคาซ้ำกันพูดอ่ะ โอ้แม่นี่ติดหูติดโบสเด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องมักสีแดงๆ หูติดโบสง้อหูนี่ครับ
แอนเจ้าของว่าอย่างนี้จะใส่เจ้าของลูก
โอ้อยากให้คนรูป
เมียนครับ
ง้อคอกนี่เจ้านี่คุณสุดสุแมนครับเอาเบิ้งผ้าเบิ้งเล็บเนาะ เบิ้งหนังเบิ้งหนาหนาครับหนังหนาเบิ้งเล็บกีบเล็บงามสุโตนะครับเนาะ กีบเล็บลึงนม นมจับซีงามๆครับ นมซีเต่าจับงามๆเลยนี่แม่นี่เนาะ นี่กีบเล็บเพิ่นดีทั้งสี่กีบเนาะครับเนาะทั้งสี่ตีน ยืนสวย ราคาอยู่120,000ครับพี่น้องอยากได้ตัวใด ทักมาเบอร์นี่นะครับเบอร์ผมขึ้นไทยอยู่นี่นะครับเนาะ สองแม่แม่ละ120,000แต่ว่าแม่พุ่น160,000ทอง CY ตัวนี้ทอง KF31 ตัวนี้ทองเจ้ายอดบารมี เอาครับสามแม่นี่ทองมัดซื้อไปบ่ต้องว่าสิไปหาเทิงหาทับนะครับเนาะมันทับให้เรียบร้อย ครับสามแม่นี่ สามารถ มาพิสูจน์ตัวจริงได้เด้อครับเด้อ อยู่บ้านหนองใหญ่ตำบลหนองม่วงโอบ้านโคกใหญ่ตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับมาพิสูจน์ตัวจริงเลยครับเนาะครับวันนี้จะพาไปเบิ่งแม่ลูกอยู่หน้าเนาะ
ครับผม
ครับไปเบิ่งแม่ลูกอยู่หน้าครับบัดนี้มาเบิ่ง แม่ลูกครับเนี่ย แม่นี่มาเปิดอยู่ไห้เลยครับเนาะ
แม่นี่ไว้คอกน้าให้บาดคอกเข็ม
อยู่บ้านสามตัวมันอังกันเนาะใหญ่โพด แม่นี่ก็สิเป็นไทยบามันแต่ว่าก็สิมาบามันหลายแล้วเนาะ ตัวแม่เพิ่น เบิ่งหางแม่เพิ่นเนาะเพิ่นกกหางเงางามครับติดเครื่องเด้อครับเด้อ ติดเครื่องลูกอู้ลูก ปาดอู้ลูกแม่ แม่นี่คือให้ลูกคักแน่ไงก่อนแท้ มันบ่สมแม่เลย ให้ลูกบ่สมแม่เด้อครับลูกงามคักอีหลีนะลูกเพิ่นเนาะ เอาเบิ่งแม่เพิ่นนี่ลูกแรกเขาลูกใดครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ ลูกสอง ในท้องกันบ่
ครับ
เอาครับง่วแม่นี่ลูกที่สองนะครับอยู่ในท้อง นี่ครับเพิ่นเอาใบมาให้เนาะครับ ลูกนี้ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ที่ไว้กับที่ว่า06
โอ้ตัวนี้ CY096
ครับ
ปาดทู ลูกเพศเมีย CY096 จักเดือนแล้วน้อยแม่ลูกตัวนี้เนาะ
5 เดือนครับ5 เดือนกว่า
5 เดือนโอ้5 เดือนกว่า แม่นี่จะได้ไปให้ลูกงามกว่าเจ้าของครับ <laughs> ลูกเพศเมียได้พี่น้องนี่ ง้วลูกเพิ่น5 เดือนกว่าครับ CY096 แม่ลูกเพิ่นนะพุ่นอ่ะ คุณทำตัวลูกเพศเมียป้าโธ่เด็กตัวลูกมันก็เหลือเฟือตัวนี้เนาะ นี่ เบิ่งหางพุ่นอ่ะ ก็หางไงครับ ปัญหางัวใหญ่หลด <laughs> งัวหน่อย นมมึงนมเพิ่นเด้อ ลึงโอ้ โอ้ นมงามเด้อครับนี่พูดน่ะ ป้าดกกหางมาจับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ ใหญ่ กกหางใหญ่กว่าแม่ครับ ขากะ ซ้ำแม่แล้วเนาะขาเนี่ยพูดน่ะ เป็นตาใหญ่ไว้งัวน้อยตัวนี้เนาะมาเบิ่งทางพี่เลยทางนี้ ทางพี่ค่อยบ่ย้อนแสง พี่ครับค่อยชัดบาดนี้ กกขาใหญ่หนังอยู่อุดปูดอิดปีดเลยครับ5 เดือนเป็นงัวเพศเมีย ลูกของ CY096 นะครับเนาะ ลำโตแม่เพิ่น ก็บ่ถือว่าใหญ่เด้อครับแม่สูงร้อยเท่าไหร่เนาะครับแม่มันนี่
แม่นี่บ่ได้วัดครับแม่นี่
ประมาณ130กว่าๆได้บ่
ร้อยประมาณ137 30 เข้า
เนาะประมาณนี้เนาะ
ครับ37
137 38ที่เข่าซีนี่แหละครับนี่
ประมาณนี้
โอ้ลูกเหลือใจลูกเด้ <laughs> เอาครับบัดนี้โคมนี่ แม่ลูกซีไว้บัดนี้ในท้องมันนี่เด้อครับในท้องบัดนี้เพิ่นทับไปเลยพี่น้องเด้องัวแม่นี่ เพิ่นทับซีไว้ไว้คือกันครับในท้องแต่ว่าคนละเบอร์เนาะ
แม่นครับที่ไว้
ซีไว้ตัวนี้074เด้อครับ
74
แต่ว่าตัวพลลูก096เนาะ
ครับ
ตัวพลลูก096ตัวนี้ซีไว้ในท้องตัวนี้ทับซีไว้ไว้074เป็นงัวน้ำเขาไหมบ่ตัวนี้
ครับผม
เพิ่งเห็น2-3ตัวนี่ ทับเบอร์นี้เนาะ นี่ครับเฟรดบาร์มันนี่ครับ มาจากหมอปัก ฟาร์ม
มาไหนนะ
มิสเตอร์ CY 074นะครับมือทับเพิ่นกับวันที่27สิงหาคม
มาแม่เร็ว
63นะครับเนาะมือกำหนดคลอดเพิ่นกับ12มิถุนายน64นะครับเนาะนี่มีเบอร์มีใบมีหลอดมีเบอร์โทรหมอนะครับเนาะพี่น้องสามารถโทรเช็คได้เนาะครับว่าเจ้าได้ทับงวดตัวนี้ พ่อพันธุ์นี้อีหลีบ่สิเนาะครับทับได้ครับหรือพี่น้องอยากมาจับมาบายเบิ่งก็มาได้เนาะครับเนาะงวดแม่นี่โคมนี้นะครับ มีหลอดอยู่ทางนี้นะครับเนาะ เปิดไว้ไทยครับโคมนี่
150,000ครับ
150,000ครับ150,000ตีลูกไป100,000 <laughs> ตีเมียให้50,000นี่นะครับเนี่ย แม่นี่มองดีเพิ่นคือให้ลูกดีครับพี่น้องส่งลูกงาม ส่งลูกงามให้ลูกดีแม่นี่เนาะ นมดีเด้อครับแม่นี่นมดีเด้อพุ่นน่ะน้ำนมเพิ่นสิดีว่ะ พุ่นน่ะ
อ้าวหน่อยก็ไปพุ่นเอามาเนี่ย
ลังโตให้ลูกบ่ปานนี้เด้ นี่ครับลูกมัน ลูกสวยไปหาหมูครับนี่ ยุงแม่มาเอาครับนี่ โอ้แม่ลูกคุณนี่ครับงามอีหลีครับลูกเพิ่นลูกซีไว้นะครับเด้อ ลูกตัวแรกตัวเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ลูกแรกเด้อครับตัวนี้ลูก ตัวแรกลูกที่สองเพิ่นนี่ครับลูกที่สองเพิ่นนี่ทองนี่ครับนี่ CY คือกันครับแต่เป็น CY 074นะครับเนาะ ตัวที่เห็นยืนยางอยู่นี่ CY 096เด้อครับลูกเพิ่นลูกแรกนะครับนี่ <laughs> อยากได้งามๆสีเนาะไปผูกไว้หน้าเนาะ ไปผูกไว้หน้าไปให้นอนเบิ่งบ่นี่ ว่ามีความสุขครับถึงง่วงงามสิ เมียพันเมียบอกอนาคตข้างหน้าครับ เอาต่อไปเอาอัน KF31 ทับเอาเนาะแม่นี่เนาะ คือสีได้คักเลยเนี่ยนี่ ครับ เดียใจลูกเพิ่น5 เดือนลูกแรกครับแม่นี่โอ้แม่นี่ส่งลูกคักลูกแน่เนาะ ในท้องถ้าเบิ่งลูกในท้องเนาะครับพี่น้องซื้อไปเบิ่งลูกของ CY คือกันเด้อครับ เบิ่งของ CY 074ครับ แม่นี่ไปอยู่150,000นะครับเนาะ
ครับผม
โคมนี่เพิ่นเปิดอยู่150,000นะครับฟ้าวๆเนี่ยเด้อครับนี่ ไผทักก้อนก็สิได้ก้อนแล้วเนาะ แม่ก็บ่ซ้ำขี้ไล่เด้อแต่มันโตบ่ใหญ่ซื่อเนาะ
ครับ
โตบ่ใหญ่แต่มาเบิ่งลูกพี่ครับเบิ่งจะๆเลย กกหางใหญ่ก็งัวป๊าดกกหางมาบ่ายเบิ่งเอาเนี่ยครับ เครื่องเพชรดำ พุ่นครับกกหางไหม ใหญ่ครับ <laughs> งัวน้อย5 เดือนครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเด้อครับนี่ ใหญ่ขึ้นมาเอาพอใหญ่ใส่เข้าไปนี่โอ้ย เป็นกำไรเลยสร้างรายได้อย่างมหาศาลเลยครับนี่งัวแม่นี่เนาะ อนาคตไกลเด้อครับนี่ ติดเครื่องดำให้พร้อมเรียบร้อยงัวคุ้นสุดตัวครับเจ้านี่เนาะ เล็บกีบตีนเพิ่นดีหมดนะครับนี่ติดเครื่องดำเต็มพิกัดนะครับน้อยเนาะ หนาดีครับหนาดี ลำโตสวยหนา สีนี่เข้มเลยครับอันนี้ CY 096นะครับลูกเพิ่นนะครับนี่ พอเพิ่น CY 096พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะมายอคนพุ่นอ่ะเอา ไปผูก ไอ้ผูกอยู่หน้าอยู่ให้ครับนอนเบิ่งบ่นี่งามๆสิ มีความสุขเหรอครับ <laughs> พุ่นอ่ะ ยางดีสุดตัวครับเจ้านี่ รับประกันทืนทุกถอนสุดตัวนะครับบ่สิ3ตัวหมู่อยู่บ้าน
รับประกันรับประกัน
เลี้ยงโลกปากเปื่อยเท่าเปื่อยก็รับประกันหมดนะครับเนาะ อันนี้งัวอยู่คอกอยู่บ้านนะครับบ่ได้ผ่านสนามมานะครับเนาะ ลูกเพิ่นนี่ของเพิ่นครับเอาครับพี่น้อง มักตัวใดอยากได้ตัวใดก็จะคอยโทรมาเอานะครับเนาะเบอร์ผมจะขึ้นไว้อยู่นี่นะครับเบอร์ ผมจะขึ้นไว้ในจอนี่เนาะครับเนาะ เพื่อบางท่านบางคนก็สิฟังนำบ่ทันจดบ่ทันสินะครับก็ มาหาพ่อหนาบ้านโคกไงนะครับขันอยากมาเบิ่งอยู่เฮียนเพิ่นก็ได้เนาะ พ่อหนาบ้านโคกไง ตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม อันนี้เอามาเบิ่งโคมแม่ลูกงามๆนี่ครับอยู่ไฮเพิ่นนี่ครับ โอ้บรรยากาศดีครับช่วงนี้ลมหนาวกำลังมาพี่น้อง หน้าฝนก็คาดว่าชีวิตแล้วล่ะเนาะไปเนาะ ลมหนาวช่วยมาเย็นสบายครับวิวงามครับเนี่ยบรรยากาศงามอีหลีครับ นอน น้องสื่อไปงามๆสิ ไปผูกนอนเบิ่งเล็ดเนาะ เอาครับคลิปนี้ก็สิจบคลิปอยู่นี่แหละครับนี่อยู่กับแม่ลูก นี่แหละครับ กับพอกันแล้วค่อยพอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เออนี่ว่า